เกียร์ทดต้นกำลังนะครับ ก็ชุดนี้เข้ามาด้วยกัน ห้า ตัวนะฮะเดี๋ยวไล่เรียง สาม ตัวแรกนี้ก่อนนะครับ ก็ จะเป็นขาตั้งเพลาตรงนะครับทรงทั่วไปนะฮะ ขนาด ห้า แรงครึ่งนะครับ ตัวนี้ชนด้วยมอเตอร์กำลังเลยนะครับ เป็นมอเตอร์รอบช้านะฮะ ratio อยู่ที่ หนึ่งต่อ เจ็ดจุดห้า นะครับ ปลายเพลาประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบ รอบต่อนาทีนะ มี สาม ตัวนะครับ ถัดมานะฮะตัวนี้ ลักษณะเป็น worm เกียร์นะครับ สอง ตัวนี้จะเป็นของใหม่นะฮะ ประกอบกับ ชุดยอยสเตอร์ไว้นะครับ ยังไม่ได้นำไปใช้งานนะฮะ จะเห็นว่า บริเวณรูด้านล่างนี้นะครับ ของตัวมอเตอร์นะฮะ ยังไม่ถูกเจาะใช้งานเลยนะครับ ตัวเล็กนี่ขนาด สอง แรงนะครับ หนึ่งต่อ สี่สิบ นะครับ แล้วก็ถัดมาตัวนี้เป็นตัวใหญ่นะครับ ขนาด เจ็ด แรงครึ่งนะฮะ หนึ่งต่อ ยี่สิบ นะครับ สองตัวสุดท้ายนี้จะเป็นของใหม่นะครับ แล้วก็ มือสองนะครับ สามตัวแรกนี้นะฮะ ชุดเกียร์ต้นกำลังนะครับ ชุดนี้มา ห้า ตัวด้วยกันนะครับ